เกิดอะไรขึ้น ดาราหนุ่มดังว่าที่เจ้าบ่าวเปิดใจชะงักสร้างเรือนหอ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวแล้วเรียบร้อยสำหรับตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง ที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาว อาหลีอัธริญญาแต่งงาน ฉลองวันวาเลนไทน์ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับแห่แสดงความยินดี และทั้งคู่ก็มีการดูที่ดินและ plan สร้างเรือนหอไว้รอแล้ว ล่าสุดหนุ่มตูมตามได้เปิดใจถึงเรื่องเรือนหอ ที่ต้องชะงักไว้ก่อนเนื่องจากเจอพายุซัดในพื้นที่ที่ต้องสร้างเรือนหอนั่นเอง ทำให้ต้องเลื่อน plan การสร้างออกไปเป็นช่วงต้นปีหน้า ขั้นตอนการสร้างเรือนหอตอนนี้อยู่ในการเขียนแบบ ก่อนหน้านี้หนุ่มตูมตามเคยเปิดภาพที่ดินสร้างเรือนหอ บอกเลยค่ะว่า เห็นแค่ที่ดินก็ว้าวแล้ว เพราะเป็นที่ดินผืนใหญ่ โอบล้อมด้วยธรรมชาติน่าอยู่สุดๆเลย